ViMUT Life Link เนี่ยเป็นบริการของโรงพยาบาลที่เราจะมี device นะครับผมเป็นเครื่องมือที่เอาไปติดไว้ที่บ้านคนไข้ device บางตัวเนี่ยก็จะสามารถสวมใส่ให้กับคนไข้ได้นะฮะทำให้คนไข้เนี่ยติดต่อโรงพยาบาลได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะฮะ
ตอนนี้แพรก็อยู่กับนายแพทย์รามบรรพพงศ์แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะแพรได้ยินมาว่าที่โรงพยาบาลวิมุตมีบริการ ViMUT Life Link ไม่ทราบว่าคืออะไรเหรอคะ
ViMUT Life Link เนี่ยเป็นบริการของโรงพยาบาลที่เราจะมี device นะครับผมเป็นเครื่องมือที่เอาไปติดไว้ที่บ้านคนไข้ device บางตัวเนี่ยก็จะสามารถสวมใส่ให้กับคนไข้ได้นะฮะอันนี้จะเป็นตัวหลักของที่บ้านนะครับผมปุ่ม Help เนี่ยก็คือปุ่มขอความช่วยเหลือฉุกเฉินอันนี้ก็จะ ยิงตรงมาที่ Alarm Center ของที่โรงพยาบาลนะครับผมส่วนปุ่ม question mark เนี่ยเอาไว้สำหรับติดต่อเพื่อขอคำแนะนำส่วน 1 กับ2เนี่ยอันนี้เอาไว้ member ของญาตินะครับในกรณีที่ คนไข้ เขาไปอาบน้ำอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าเดินไปเดินมาในบ้านเนี่ยนะครับเราก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยพอกดปุ่มตัวนี้นะครับมันก็จะมา alert ที่เครื่องนี้เหมือนกันตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้แปะในห้องที่มันมีความเสี่ยงกับการเกิดการพลัดตกหกล้มกดปุ่มตัวนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับผมมันก็จะมาดังที่เครื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะมีปุ่ม cancel นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Anywhere Safety ครับผมคนไข้ที่สูงอายุบางคนเนี่ยเขายังมีความ active อยู่เขาอาจจะอยากออกจากบ้านก็จะมีปุ่มกด SOS ขอความช่วยเหลือในนี้มันจะมีซิมการ์ดอยู่นะครับฉะนั้นพกออกไปไหนเนี่ยเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินกดปุ๊บเนี่ยนะครับทางทีม Alarm Center เนี่ยก็จะทราบว่าเกิดเหตุที่ไหนจะมี GPS ส่งไปนะฮะแล้วก็สามารถมีไมค์คุยตอบโต้กับทาง Alarm Center ของทางที่โรงพยาบาลได้นะครับ
แล้วบริการแบบนี้เนี่ยเหมาะสมกับใครบ้างคะ
Ideal เลยเนี่ยนะครับสำหรับคนไข้ หรือว่าญาติเนี่ยที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเหมือนเป็น safety net ให้กับเราเวลาที่มีความฉุกเฉินเกิดขึ้นมานะครับคุณพ่อคุณแม่ป่วยหรือว่าลูกเราป่วยมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจะติดต่อโรงพยาบาลได้ด้วยความรวดเร็วครับผมโรงพยาบาลเขาก็จะมีเป็น Alarm Center นะครับทางพยาบาลที่ห้องฉุกเฉินเนี่ยเขาจะประจำอยู่ 24 ชั่วโมงเขาก็จะสามารถให้คำแนะนำได้นะครับแล้วเขาก็จะมาซักประวัติถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเรียกรถฉุกเฉินนะครับทางพยาบาลห้องฉุกเฉินเนี่ยก็จะส่งรถฉุกเฉินไปรับ
อยากให้คุณหมอช่วยพูดถึงข้อดีของบริการ ViMUT Life Link หน่อยค่ะ
คือ ViMUT Life Link เนี่ยมันเป็นเหมือน Channel หนึ่งที่จะทำให้คนไข้เนี่ยติดต่อโรงพยาบาลได้ สะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะฮะข้อดีอีกอันหนึ่งนี่ก็คือมันเป็น location นะครับเรารู้เลยว่าคนไข้คนนี้นะครับที่โทรศัพท์เกิดเหตุเนี่ย location มันอยู่ที่ตรงไหน
คุณหมอคะและอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะรบกวนนะคะผู้สูงอายุไหมคะ
ไม่รบกวนนะครับผมถ้าเป็น home base เนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นเครื่องโทรศัพท์ติดไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านแล้วก็เขาก็จะมีเป็นปุ่มที่สามารถเอาไปติดไว้ในตรงบริเวณที่เป็นพื้นที่เสี่ยงกับการเกิดการพลัดตกหกล้มและอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือจะแขวนไว้กับคนไข้เวลาเข้าไปอาบน้ำมันก็ไม่ได้รบกวนนะครับผมมันไม่มีกล้องหรือว่ามีอะไรไปรบกวนการใช้ชีวิตในบ้านนะครับ privacy ของคนที่อยู่ในบ้านก็ยังคงอยู่ครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ
ก่อนจากกันเราไปฟังความเห็นของคุณผู้ชมทางบ้านกันค่ะ
สำคัญมากๆครับน่าจะช่วยได้เยอะครับ
สำคัญค่ะ เวลาทองมันก็มีแค่ไม่กี่นาทีแรก มันต้องแบบแข่งกับเวลาค่ะ
ถ้าไปไม่ทันแบบสัก2-3นาทีก็ ไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะเวลาเป็นเรื่องสำคัญเวลาเกิดอุบัติเหตุสำหรับครั้งหน้าแพทจะพาทุกคนไปรู้ลึกเรื่องสุขภาพเรื่องไหนอย่าลืมติดตามรายการอยู่กับโลกมีสุขด้วยสุขภาพดีวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe Mesuk Channel ด้วยนะคะ